แต่ซึ่งบัดนี้ Mazda 2 Metro Elegant ได้ทำให้ความคิดนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ รถยนต์ Mazda 2 คันสีแดง มีชื่อรุ่นว่า Mazda 2 Metro Sport รถยนต์คันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก DNA ที่เป็นสายพันธุ์ของความเป็นสปอร์ตของ Mazda เริ่มตั้งแต่ Mazda RX-8 Mazda MX-5 จนมาถึงรถตั้งแต่คันล่าสุดของ Mazda นั่นคือ Sinari พร้อมกันนี้ Mazda ยังนำเอารถยนต์ Mazda 2 ซีดาน 4 ประตูมาตกแต่ง และเพิ่มความเร้าใจกับพันธุกรรมสปอร์ตใหม่ นั่นคือ Mazda 2 Genetic คันสีขาวค่ะ ความหรูหราในสไตล์ของรถสปอร์ตที่ Mazda นำมาตกแต่งแบบเต็มขั้น พร้อมกันนี้ ก็คือรถยนต์ Mazda 2 Genetic มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มรูปแบบ อุปกรณ์ทุกชิ้นออกแบบภายใต้ DNA ที่เป็นความเป็นสปอร์ตของ Mazda พร้อมกันนี้ยังเพิ่มความสปอร์ตแบบเต็มขั้นด้วยชุดคิ้วกันสาดและชุดคิ้วขอบประตูเสริมความหรูทั้งภายนอกและภายในปลายท่อไอเสียสแตนเลสให้อารมณ์ที่ได้ถึงสปอร์ต ชุดสเกิร์ตรอบคันดีไซน์ใหม่ แล้วก็สัญลักษณ์ประจำรุ่น Genetic ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครค่ะผลิตในจำนวนเพียง 500 คันเท่านั้น มีเฉพาะสีขาว Cool White และสีเทา Metropolitan เท่านั้นค่ะ และนี่คือ Mazda BT 50 สปอร์ตปิกอัพเครื่องยนต์ Power Diesel Common Rail 3 cc แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ 2,500 cc แรงบิดสูงสุด 330 นิวตันเมตร ดีไซน์ภายในและภายนอกโดดเดี่ยวโดดเด่นเร้าทุกความรู้สึก ให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้น และความปลอดภัยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ES ระบบช่วงล่าง ES เป็นระบบช่วงล่างที่เป็นระบบอัจฉริยะ ที่แน่และระบบช่วงล่างดิจิตอล ES มาพร้อมกับอุปกรณ์ชุดแต่งใหม่ล่าสุดจาก Mazda